สวัสดีครับ วันนี้จะมายิง โทรศัพท์นะครับ อย่าเพิ่งครับ โทรศัพท์อยู่นี่ครับ นี่ครับโทรศัพท์ นี่คือปืนนะครับ ปืนนะครับปืนอัดแอลกอฮอล์นะครับ ดูครับ ยิงนะครับ เรายิงนะครับ ขอตั้งกล้องก่อนแป๊บนึงครับ ยิงเลย โอ้ย เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ไปดูผลที่ได้
ไม่โดนครับ
ดูครับแตกครับ อันนี้รอยใหม่นะครับ นี่ตรงนี้ นี่ครับ จะยิงลูกไหมครับ จะยิงลูกหนึ่งไหมครับ ดูครับ ยิงครับ โอ้ ไปดูนะครับ เราปักนะครับ นี่นะครับ ลูกปักครับ ขอจบเพียงคลิปเพียงเท่านี้นะครับ กดไลค์ด้วยนะครับ